สวัสดีทุกท่าน ควายเยอะแล้วมันก็ลำบากนะบัดนี้ เออ ควายเยอะแบบนี้แล้วก็ลำบาก ลำบากตรงที่เอาเข้าเอาออกคอก มันต้องไปกันสองคนนะพ่อไม่อยู่นะท่าน พ่อไปแข่งดนตรี นะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่อื่นนะทุกท่าน ไปไปไป อืม ไม่เลี่ยมที่ไหนแหละ เหมือนจะมีปลาซิวนั่นนี่ ดุบดิบดุบดิบดุบดิบอยู่ ไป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  ตัวแม่ลูกที่คลอดมาใหม่นี่อยู่ตรงนี้ เออไม่ต้องไป เนี่ยเวลาพ่อไม่อยู่ก็จะลำบากหน่อยคนเดียว เอาท่าน ผมก็ต้องมา ไล่ ควายช่วยนะทุกท่าน ถ้าไม่มีคน เดินตามหลังมันมันก็จะไปทางอื่นนะนะ อืม เอาควายออกคอกเนี่ยมันต้องสองคนนะท่านคนเดียวเอาไม่อยู่ คนเดียวเนี่ยมันวิ่งไปทางอื่นหมด อืม อืม กินหญ้าอยู่แถวนี้แหละทุกท่าน โอ้คนไม่ได้เลี้ยงกบตรงนี้แล้ว คุณยายขายหอยเนี่ยเอาลูกกบมาเลี้ยงอยู่ตรงนี้แหละ อืมหน่อไม้ ควายตัวเล็กนะท่าน เออกำลังซน โน่นนะโน่นนะโน่นนะ โน่นนะโน่นนะโน่นนะ เออ วิ่งไปโน่นเลยเอาแล้วเฮ้ยลอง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 เฮ้ยลอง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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่ต้องเฮาไม่ต้องเฮา ควายตกใจนะท่านตกใจมา ฮะ ควายมาล่ามตรงนี้แหละ นี่แคมป์คนงานก่อสร้างเก่านะท่านที่เขามาสร้างเขื่อน มาสร้างฝายชะลอน้ำ ยังดูดิ ยังอยู่ด้วย มีงูหรือเปล่า อืมแคมป์คนงานเก่า เออ แคมป์คนงานเก่านะท่านที่เขามาสร้างฝายชะลอน้ำ ด้านล่างนะเขามานอนอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวดูดิมีกบมีเขียดหรือเปล่าอยู่ในนี้ เห็นวันนั้นมีงูอยู่ตัวหนึ่ง ไม่มีเนาะ มีแต่น้ำ แล้วมีงูตกลงไปในนี้แหละตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นที่ของน้องชายน้องท่าน ซื้อเอาไว้ นี่ที่ตรงถมนี่สามหมื่น ซื้อต่อจากคุณอา สามหมื่นหรือว่าสี่หมื่นนี่แหละจำไม่ได้ละ ตอนแรกจะจะขายให้ผมเนี่ยแต่ผมไม่เอา เพราะว่าผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เออเอาไปคงจะไม่ได้ทำอะไรตรงนี้ ก็เลยให้น้องชายเอา เผื่ออยากจะมาสร้างบ้านตรงนี้ อืม ก็ได้อะไรกิน ไม่มีอะไร บุญจระแม่กลัวอะ ก็โจ้สังไงกี่ปุ่นซึ่งต่อที่มีอันมือสังไงกี่ นะ ต้นมะพร้าวต้นนี้นะท่าน ผมเป็นคนปลูกกับมือเองนะนี่ปลูกตั้งแต่ตอนที่ผมเด็กๆผมเอาพันธุ์มันมาจาก มาจากคนแพงนี่แหละ นี่ต้นมะพร้าวต้นนี้ปลูกเอง ตอนตอนแรกเนี่ยมันมีบ้านบ้านผมนี่อยู่ตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยบ้านบ้านผมอยู่ตรงนี้กระต๊อบ ไม่ใช่กระต๊อบนี่บ้านเลยแหละ เออ เดี๋ยวสักวันเนี่ยจะทำรั้วบ้านอยู่นะท่านทำรั้วรอบ ขอบชิด เออนี่ทำรั้ว ก็ส่วนใหญ่เขาทำรั้วกันหมดเลยบ้านแต่ละหลัง มีบ้านผมนี่แหละไม่ไม่ค่อยทำไม่ได้ทำรั้ว นี่มีบ้านผมหลังนี้แล้วก็หลังนี้หลังโน้น ในหมู่บ้านเนี่ยมีอยู่สามหลังที่ไม่ได้ทำรั้ว เออ นอกนั้นคนอื่นเขาทำหมด อ่ะ เอาควายลงช่วยแม่นะท่าน แกไปคนเดียวไม่ค่อยไหว เออควายมันจะซิดเอา <coughs> ฝากไว้สนิททุกท่านสวัสดีครับ